สหกรณ์สวนป่า จังหวัดลพบุรี มีความยิน
สหกรณ์ ปีสองพันห้าร้อย ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรและอุปกรณ์รับบริจาค สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ค่าน้ำมันเชื้อ
เดือน นะครับประมาณการกำไร ขาดทุนสุทธิประจำเดือนให้ตรวจสอบ นับเลยฮะเลขาเลขานับเลยอาจจะได้เป็นหลักฐานกัน
ทีนี้มันจะแหลบเรายังไม่ได้ใบอนุญาตเลย ในช่วง ที่ทำเท่าไหร่
แล้วป้าปลูกไว้กี่ไร่
แบ่งกันเลย
นี้เพราะผมก็เป็นคนรักธรรมชาติอยู่แล้วครับชอบปลูกป่า
มาครับก็เรียนเป็นเคยเป็นอาจารย์สอนบัญชีมา
ธุรกิจแปรรูปไม้ก็ติดลบ สองแสนเจ็ดหมื่น สามพันแปดร้อยสิบแปดบาทสามห้าสตางค์ ธุรกิจจัดหา
ถามว่าขาดทุนยังอยู่ได้ไหมเรามีทุนสำรองอยู่ประมาณอะไรสี่ล้าน
นะคะ ถึงสมาชิกนะคะเราเรียนสมาชิกสหกรณ์
นะครับของในส่วนของจังหวัดลพบุรีนะครับก็ตอนนี้จะมีอยู่สามที่
ไปด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย เนี่ยก็เพียงแต่ ยกไปด้านนั้น หรือ หรือยกมาด้านนี้นะครับ ทำให้ผู้ป่วยเนี่ย ไม่เป็นแผลกดทับ
แสนห้าหมื่นค่าเครื่องอบไม้ สี่แสนสองหมื่น ยานพาหนะสี่ ต่อไปก็ วาระที่สี่จุดสาม
นี่ประธานเนี่ยท่านปรีชาท่านก็ทำมา หลายวรรคก็คือสี่ปีอันนี้หมดสิทธิ์เป็นแล้วต้องเว้นวรรคไปทำหน้าที่อื่น มีไหมเอ่ย คือเราต้องช่วยช่วยกันไงนะมาเป็น ประธานสักคนหนึ่งใครพอจะรับงานได้บ้าง ก็มา สมัคร
นะครับก็ในส่วนนี้ครับผมครับ ครับ ครับ ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ แจ้งให้อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่อง
มีมีท่านใดอีกไหมคะ ถ้าไม่งั้นจะให้จะให้ท่านประธานขออนุมัติงบจากที่ประชุมนะคะ
ท่านนิรุตก็เป็นตัวแทนมาชี้แจงให้เราได้ทราบข่าวข่าวแล้วเรื่องเรื่องการปลูกป่าอันนั้นเป็นฝ่ายส่งเสริมการปลูกป่า